สวัสดีพี่น้องทุกๆคน วันนี้ก็เข้าป่าขึ้นภูหาเห็ดคือเก่าเลยจ้า มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ อันเอากระตานี่ล่ะเฮาสิได้เต็มบ่ คือมื้อก็บ่ได้เต็มได้มีแต่ได้พอแกงพี่น้องเห็ดมันก็บ่หลายเนาะจ้าเนาะ มาพี่น้องเข้าป่าเลยบัดนี้ พี่เฮาก็พอแล้วล่ะมาเฮาพอแล้วเฮาพอแล้ว นี่พี่น้องพี่ เห็ด
เห็ดเผิ่งหยังเนี่ย
เห็ดเผิ่งเขาเท่านี้
ฮะ
เผิ่งเขาเห็ดเผิ่งเขา
บ่ นี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้อง ดีใจข่อยบ่
โอ้
พี่ มานแห้งพี่น้องมานมานมาน ส่งมานแห้งมานี่ อันนี้ดอกหนึงพี่
โอ้ย หัว ออกไปเรื่อยตัวนี้
มาน
มื้อนี้มาน มื้อนี้มาน
เต็มกระตาเด้อมื้อนี้
สองดอกกันติดกัน ไปแล้ว บ่ส่องบ่เห็นกัน
ใส่ที่เพิ่งเขาซ้ำ ที่เพิ่งเขาซ้ำพี่
หึ
มาสานไปคนที่เพิ่งเขาซ้ำ
เห็นไหม ไปไป
นี่พี่น้องพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว
โอ้
ป๊าด มึงแน่พี่น้อง
คือดอกใหญ่แท้ตัวนี้
มึงแน่ล่ะ
อ่า
คุณ
เห็ดหยังคือดอกใหญ่
เห็ดเผิ่งแดง
ฮะ
เห็ดเผิ่งแดง
โอ้ย ลกก็สิบ่ได้บาด
นี่ล่ะ โอ้ยยังใส่ได้อยู่เนาะ ใส่ได้อยู่พี่น้องใส่ได้อยู่ ป๊าดมึงติล่ะ ยังแข็งๆอยู่เด้อจ้าเห็ดบ่ถืกฝน
นำเบิ่ง หาไปเรื่อย
พี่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  สองดอก
เห็ดเผิ่งหยัง
เห็ดเผิ่งแดงคือเก่า
แดงคือเก่าบ่ สองดอก
นี่เห็ดเผิ่งหยังกันนะ นี่เห็ดเผิ่งหยังเนี่ย เห็ดเผิ่งหยังวะ แต่ว่ากินได้อยู่ดอกพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อมันจักเห็ดเผิ่งอีหยัง หุ่นดอกหนึ่ง
เก็บเลย
หามึงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย หามันหมาน หามันขอหมู่ไง พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า
เอาเป็นเงา
เป็นเงาเลย พี่น้อง ดอกจูมมัน
อู้ ขา
ดอกนึง
กำลังจุ่มๆ เนาะพี่
ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ออกเป็นหมู่เลย ดอกหนึ่ง มาพี่น้อง มาพ้อเห็ดละโงก บาน บานจะเอาพี่น้อง ไปป่น ดอกมันจนอันนี้ ดินมันแห้งแห้ง มันอยากออกแห้ง สองดอก
ไปหาอีกเนาะ
หาอีกปะ
อุ้ย เพิ่นหมานแล้วพี่น้อง
มาพ้อเห็ดผึ้งแดง ดอกงามแห้ง เห็ดผึ้งแดงขาลาย
แบบจูมเลย
พุ่น พุ่นก็มี
นั่นล่ะ
พ้อไว้คนยายขอนนั่น เพิ่นคนยายขอนมันถือกล่องให้
ไป ไป นำเพิ่นไป
ไปซื้อด้วยกันนี่
จูมบ่ โอ้ มื้อนี้หมานอยู่ อุ้ย กำลังเกิดตัวนี้ พุ่น กำลังเป็นดอกน้อย
นี่ล่ะ งามงามงามสิ
นี่ดอกใหญ่
พี่ อุ้ย พี่ ตรงนี้ล่ะ
โอ้ย
กีมันพี่ โอ้ย พี่ พี่
อุ้ย
พี่ ก็บ่เห็นแนวหาง ก็เห็นดอกดอกเดียวนี่
โอ้ย
เดี๋ยวๆ นี่ล่ะพี่น้อง หมานเด้อ มื้อนี้หมานหมานหมาน กำลังดอกงามๆ เลย ดอกน้อยทำปลูกไว้เนาะ
ปลูกไว้
ถ้าฝนตกมาพอเดี๋ยวมันแห้งใหญ่
เห็ดอันนี้แหม่ เห็ดแดงแน่นี่มันกินแซ่บ ไป นำเพิ่นไปเบิ่ง
เป็นแดงอยู่
หัว ของเป็นตาม่วน
นี่หุ่นเป็นแดงอยู่หุ่น
ใช่ล่ะ เออ เอา ถ่ายไปเรื่อย ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง
งามงาม
โอ้ ดอกงามๆ ตัวนี้
พี่ พี่ พี่
โอ้ โอ้ เดี๋ยวคือดอกใหญ่แท้ดอก
น้องดอกนี้ใส่ได้บ่
ใส่บ่ คือจังมันอ่อนๆ
เอออ่อนๆอยู่เลยเหรอ
เอาไว้มันเป็นเสือซะ
เอาเนาะ มันเถา นี่ลองยินเคยได้อยู่
โอ้ยพูดพูด พูดเป็นแดงๆคือวานอยู่ตัวนั้น
มาพี่พี่น้อง
พูด
พูด
พูดโอ้ เก็บเก็บเก็บ
หมานหมานหมาน
มื้อนี้ มัน
ตัวนี้มันเหี่ยว
มันคักอยู่ดอกมื้อนี้ คือสิเต็มกระตาอยู่ว่าจัก
ไปถึงข้างล่างมาถึงที่หน่อย สามดอกพี่
ออกเป็นจุ่มเนาะนี่เนาะ
แม่คุณ
เอากระตามาส้มเบิ่งบาด
เห็นไหมพี่น้องแม่คุณ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมาแห้งวันนี้ยังวะ มันก็สมุอยู่ หาอะไรมาอีกก่อน
รอเบิ่ง
นี่ดิ โอ้ยดอกนี้มันเถา
ใช่ล่ะ
ดอกนี้มันเถาพี่น้อง
บ่เอาบ่เอา โอ้ย นี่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 ตัวกายไปนี่
ใช่ล่ะ
นี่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 
โอ้นี่
<laughs> โอ้
กูเห็นหอนเห็ดได้เดียวนี่
บัดบ่เห็นก็มีบัดเห็นก็มี
นี่ดอกนึง
เอา พูดข้างหน้ามันเถาเนาะ
มันเถาก็มี เฮ็ดผึ่งอีหยังมัน เฮ็ดอีหยัง
แต่บ่หูบ่เอา
ตัวนี้มันเถา โอ้ยบ่เถาเด้พี่น้องแข็งอยู่แข็งอยู่
แข็งอยู่บ่
เออ
แข็งก็เอา
บ่เละเลย หามันอีกก่อนนะนี่
หาบ่หาไปทางพุ่นหามาแล้วบ่ทางพุ่น
บ่ก็ไหนหานั่นดูหน่อยไปหาคำไปหาอีกอยู่ ไปหาได้เลย
บ่
ฮะปล่อยอยู่เลยจ้า
แข็งอยู่
แข็งยังแข็งดีอยู่ มันเถาเนาะ
โอ้ย
สิได้
แกงบ่ถ้ามันแข็งมันแกงหวานดี
แข็งดีอยู่ แต่ว่าเถาแล้วมันแข็งใช่ได้บ่เนี่ย
แต่มันแข็งอยู่แท้
เป็นแรงค้าได้ โอ้มันเถาเนาะ
เถาเนาะ
นะก็สิจูมอยู่ ดอกนี่ เถาเบิดพี่น้องเอ้ย
ตัวเถาบ่เอา มาเฮ็ดเสื้อมัน
ป้ามีนี่มีแต่เห็ดเผิงแดงเนาะ แต่เห็ดเผิงแดงขาลาย เอ้า ขอเห็ดเผิงแดงละบาด
โอ้ยกำลังงามเลย
งามเนาะดินแห้งได้พี่น้องไง นี่ล่ะ งามแห้ง หามึงอีกก่อน
หามึง
อะไรยังสิเต็มกับตาให้มันขายได้เนาะ
แต่ลงรถก็เห็นรถเนาะ
มันทำให้ใจอยู่แล้ว พี่น้องเรียกมึงแน่
เฮ็ดหยังคือออกเนาะ
มันแห้งมันแตก ปาด มันติล่ะ แข็งดีแห้งเลยพี่น้อง มันติล่ะโอ้ย
แกงแสบเนี่ย
เฮ็ดน้ำนี่เท่าก็มีความหมายได้พี่น้องเลย มันแข็งดี โอ้อีกหมู่นึงนะ ไปเพิ่งเขาดงพี่น้อง
เฮ็ดเป็นกระดงเลย
มันเป็นมันเถามันอันถือแดดไม่ได้เป็นสีเนี่ย
บายมั้งถ้าบ่เป็นจะเอากับบ่เอา แข็งบ่
มันเถาเนาะให้มันกระดงมันเถาเนาะ
เฮ็ดเป็นกระดงเลย
มันหันเถา
โอ้
เดี๋ยวดอกนี่ ดอกนี้แข็งดีอยู่
แข็งขาว
แมนอยู่ให้กระดง
เขาดงเนาะเขาดงโอ้ เอาอีก
โอ้มันเถาเนาะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้ยทำนี่กินได้
มันกินได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเผาก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดบ่ถือฝน
นี่
กระดงอีหลี
โอ้
โอ้อีหลี อยากได้จูๆมันได้นั่นเด้ดอกนี่
นี่ล่ะ โอ้ เอ๊ะ
นี่เด้
โอ้ยใบตองปกบ่เห็น
แกงได้อยู่ดอกเนาะ
อุ้ยได้นี่ละมันแสบโอ้ย
นี่ดอกนึง
ได้ล่ะ
พี่โอ้พี่เยียบ
โอ้ย
เป็นหมู่อยู่
ไอ้เบิ่ง ไอ้เบิ่งเขาดงนัว
จับยังมันบ่เป็น ร่วงใจที่เฮ็ดกัน อุ้ยขายาวแฮงพี่ล่ะ เดือนกินกระตาพี่น้อง มานอยู่มื้อนี้มานอยู่
มานอยู่ไกลไกลคือเต็มกระตาล่ะ
เฮ็ดก็อยากบานแต่ว่าหันยังแข็งดีอยู่ แต่ดอกแข็งๆงามๆเลย เฮ็ดละโงกแล้ว ดอกใหญ่เลย ละโงกแล้ว มานมาน
งามคักเนาะ
นี่ดอกเดียวเด้พี่น้อง ดอกเดียวก็ถือว่าหมานอยู่เด้เนาะ
เอาเลาะมึงอีกยังคานมีอีก ไปเลาะมึง
มันออกตัวเห็ดนะ พอแล้ว พอเห็ดผึ่งแดงขาได้ ของเหลืองอยู่จ้า หมานหมานหมานเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่กันดอกงามนี่ดอกจีนกันนี่จ้ะ
ให้มันใหญ่
นี่ไง สองดอก ตะกร้าก็สิเต็มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมานแห้งเลย ก็ได้เก็บอยู่เนาะ
ก็ได้เก็บอยู่ กะตาก็เต็ม
ที่ละกะตาข่อย เลี้ยงรังแตก เห็ดผึ้งแดงรังแตก ดอก
นี่ เห็ดมื้อนี้ ยอดเห็ดมื้อนี้พี่น้อง ได้หลายเติบ เกือบเต็มกะตาอยู่ แต่แม่นกะตาน้อย กะสิเต็มนั่น
ตาใหญ่บ่
กะตาใหญ่
สิลงเมือนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า เพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า